สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลล์ลูกเกดอีกแล้วนะคะ วันนี้ลูกเกดก็จะพามาดูตัว เอ็กซ์ แอล Plus Sport นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวแคปนะคะ ยกสูงนะคะของ Ford Ranger ค่ะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ มาชมความงามทางด้านนี้ได้เลยค่ะ เริ่มจากตัวนี้เลยนะคะ จากที่เดิมๆ เป็นแบบว่ามาจาก Ford เดิมๆเลย เกดก็ได้ทำการเปลี่ยนกระจังหน้าเป็นชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะคะ พร้อมกับไฟ แอล อี ดี ทั้งหมด สาม จุดค่ะ มาพร้อมกับไฟตัว C นะคะ และไฟตัดหมอกด้านล่างค่ะ ตัวนี้ทำการเปลี่ยนกันชนทั้งหมดเลยนะคะ เพื่อความสวยและดูดุขึ้นมา Ford เป็นตัวสีขาวเลยค่ะ ด้านบนนะคะ ตัวสกรูปนะคะ ตัวสกรูปจะเป็นแบบทรงเตี้ยค่ะ ตัวนี้จะไม่บังสายตา ก็จะเป็นแบบทรงเตี้ย อ่า เป็นสีดำยาวเลยนะคะ รวมไปถึงกับชุดไฟครอบต่างๆนะคะ เกดก็ได้ทำการแถมให้ฟรีเลยค่ะ เดี๋ยวเกดพามาดูทางด้านข้างกันเลยนะคะ ด้านข้างเริ่มจากตรงนี้เลยค่ะ จากตัวที่เป็นคิ้วล้อนะคะ มันจะเป็นชุดที่มาพร้อมกับตัว เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ เลยค่ะ ตัวนี้มันมาเป็นชุดของมันเลย ประมาณ หก นิ้วนะคะ แม็กยางนะคะ เป็นแม็กยางฮันกุ๊กค่ะ เป็นแบบออฟโรดนะคะ ขอบ สิบหก ค่ะ ตัวนี้ลายดอกไม้นะคะ เป็นที่นิยมมากๆเลยค่ะ มาต่อกันทางด้านข้างเลยนะคะ ทางด้านข้างพวกชุดครอบต่างๆค่ะ เกดก็ได้ทำการติดตั้งให้หมดเลย แถมให้หมดเลยนะคะ ตัวชุดถาดรองมือก็จะมีตัวโลโก้ Ranger สีแดงนะคะ พร้อมกับฟิล์มค่ะ ฟิล์มนี่ก็คือติดให้หมดเลยนะคะ ตัวนี้เราให้ฟิล์มอย่างดีค่ะ เป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ เอ เอ นะคะ รับประกันทั้งหมด แปด ปีค่ะ มาต่อกันตรงด้านท้ายเลยค่ะ ด้านท้ายก็จะเป็นชุดครอบนะคะ ชุดครอบไฟด้านท้าย และพิเศษนะคะที่ไม่ให้ดูเรียบจนเกินไปก็คือตัวดาบนะคะ ตัวนี้มีคำว่า Ranger เช่นกันค่ะ ด้านท้ายมีคำว่าโลโก้สปอร์ตนะคะ เดี๋ยวให้ชมความงามรอบคันเลยค่ะ ที่ครอบฝาน้ำมันเราก็มีติดให้ค่ะ ใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พื้นปูกระบะไลเนอร์นะคะ
Love always feels alone. Give my tears, I'm sorry.
ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับความสวยของรถคันนี้นะคะ เจ้า เอ็กซ์ แอล Passport ราคาไม่แรงค่ะ อยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนไม่เกินหมื่นค่ะ ถ้าสนใจนะคะ ทักแชททักไลน์มาได้เลยค่ะ เดี๋ยวเกดทิ้งเบอร์โทรให้ไว้ด้านบนนะคะ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
Raised me right. Tip your hat, son, and be polite. There's someone for everyone. We need to have some faith.